แซบยิปซีฉีกกฎพรีเวดดิ้งแสนหวานไม่หลุดไลฟ์สไตล์ตัวเอง นับถอยหลังวันวิวาห์แล้วสำหรับยิปซีคีรติมหาพฤกษพงศ์และนิโคลัสฮอ แฟนหนุ่มชาวอังกฤษที่คบหากันมากว่า 5 ปีตอนนี้ทั้งคู่ได้ทยอยปล่อยภาพพรีเวดดิ้งแล้ว สาวยิปซีก็ไม่หลุดไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่มาในลุคบิกินี่ตัวจิ๋วสีขาวเป็นเจ้าสาวแบบแซ่บๆริมชายหาด ล่าสุดวันนี้ วันที่ 6 กันยายน 66 สาวยิปซีได้โพสต์คลิปสวยๆแซ่บๆลงอินสตาแกรมส่วนตัว @ยิปซีกิราตี้ เป็นคลิปพรีเวดดิ้งที่เธอมาในลุคบิกินี่ตัวจิ๋วสีขาว เซ็กซี่มากพร้อมแคปชั่นระบุว่า I wouldn't ask for more CR @นิโคลัสพอนับได้ว่าน้อยคนจริงๆที่จะแต่งแซบพรีเวดดิ้ง ทำเอาแฟนคลับแห่ชมสนั่นไอจีเลยทีเดียว แม้กระทั่งแต้วณฐพรบอกว่าไม่แผ่วเลย